สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Thank you for attending today's match.
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ช่อง
Will you please welcome our visitors Arsenal
GOTJISIRI Channel ครับ ไปดูเกมพรีเมียร์ลีกครับ
and Tottenham Hotspur?
สัปดาห์ที่ 11 ครับคู่ Super Sunday ครับแล้วก็เป็นเกมบิ๊ กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
Tottenham Hotspur line up today. Number 1,
ศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับท็อตแนมฮ็อตสเปอร์ครับเปิดรังท็อตแนมฮ็อตสเปอร์สเตเดียมดวลกับ
Hugo Lloris. Number 4, Toby Alderweireld.
อาร์เซนอลครับ
Number 15, Eric Dier.
ในส่วนของการบรรยายเกมนี้ครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
Number 17, Moussa Sissoko. Number 5, Pierre-Emile Højbjerg.
หลังจากที่เมื่อคืนนะครับเชลซี
Number 7,
เก็บ 3 แต้มได้ทำให้สเปอร์
Heung-min Son.
ตอนนี้หล่นลงมาเป็นอันดับ
And number 10,
2 ครับ 21 คะแนนครับส่วนอาร์เซนอล
Harry Kane.
อันดับที่ 14 ครับมี 13 คะแนนนี่คือ 11 ตัวจริงครับ ฝั่งสเปอร์ประตูเป็นฮิวโกโยริสครับแผงหลังมีเซตโอริเย่ทเบียเดเวลเอริกไดเออร์แล้วก็ซิโอเลกิลอนมิดฟิลด์ตัวรับครับมุซาซิโกกับปีเอมีฮอยเบียกโซมินโยนิโรเซนโซแล้วก็สตีเฟนเบิร์กไวเป็นมิดฟิลด์ ตัวรุกและหน้าเป้าเลือกใช้แฮร์รี่เคนนะครับ มาในระบบ 4-2-3-1 ครับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ ไปดูฝั่งลูกทีมของอาร์เตต้าบ้างครับอาร์เซนอลครับประตูใช้เบเรโน่ครับแผงหลังเอ็กเตอร์เบรินครับรับโฮลดิ้งกาเบรียลแล้วก็คีรันเทียนี่มิดฟิลด์ตัวรับครับเดนิสเซบายอส แล้วก็กานิชาก้า วิลเลียนอเลสซอนลากาเซตแล้วก็บูโยโกซาก้าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและหน้าเป้าใช้ปีเอเอบิกโอบาเมยังนะครับ 4-2-3-1 เช่นกันครับ ฝั่งอาร์เซนอล
Thank you. Enjoy the game.
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในดาร์บี้แมตช์ เรียกว่าที่เข้มข้นและสนุกที่สุดอีกเกมหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ เกมเริ่มครับสเปอร์เขี่ยลูกจากซ้ายไปขวานะครับ ทั้งคู่มาในชุดเก่งของพวกเขา ไอเบียครับให้เลกิลอน เบิร์กไว สเวนเบิร์กไวย้อนมาที่เซลเลกิลอน เลกิลอน พาขึ้นมาครับแหมเข้าในแล้วเลกิลอนยังไม่ให้เพื่อนเลกิลอนโอ้ไปเองแต่ติดทางด้านเซบายอสจากก้าให้โอบาเมยังครับอาร์เซนอลรอสวนเลยครับวิลเลียน แต่ว่าสวนเร็วไม่ได้ครับกานิชาก้า โอบาเมยัง ให้ซาก้าบุยโกซาก้า เบียดไปได้ครับซาก้าแล้วแทงออกซ้ายครับคิรันทีนี่เปิดเข้าในมาติดไดเออร์แล้วย้อนที่โยริสเลยครับ โยริสเปิดยาวมาก็ออกข้างครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล ของจริงนี่ต้องลุ้นว่าฮิโกโยริสนี่จะผ่านความฟิตหรือไม่นะครับ ถ้าหากไม่ผ่านความฟิตก็คงใช้มือ2อย่างโจฮาร์ตนะฮะ ลูกทุ่มของอาร์เซนอลครับบิรินทุ่มมาวิลเลียนเปิดฉลับเรกิลอนแล้วหมอลากาเซตถึงย้อนมาที่วิลเลียน ยังได้อยู่บิริน มาที่วิลเลียน กระชากแล้วก็ ยังไม่หาวิลเลียนพยายามหาพื้นที่อยู่ครับกานิชาก้า ออกซ้ายครับเคียนเทนี่เอาลงแล้วย้อนคืนครับกานิชาก้า เคียนเทียนี่ไม่ผ่านซงมินโอ้โหเบียดได้ครับซงมิน แข็งแกร่งเหลือเกินครับเซโรเย่ครับให้ซงมิน กลับไปที่เซชอริเย่ ซิโซโก โรเซลโซครับข้างในโรเซลโซแล้ววางทางขวาโซมินแล้วน้ำหนักแรงครับโอ้โห เป็นลูกทุ่มของอาร์เซนอล ฤดูกาลที่แล้วนี่สเปอร์ชนะอาร์เซนอลได้ 2-1 นะครับที่สนามแห่งนี้นะครับ ส่วนที่เอมิเรตสเตเดียมนี่เสมอกัน 2-2 อันเดอร์เวลครับทิ้งที่ว่างให้กับแฮร์รี่เคนแล้วมาที่โรเซลโซโดนดักจากกราเบียลแล้วครับ เคียนที่นี่ให้มาซาก้า เอชาก้าไปที่ลากาเซตแล้วครับเซบายอส ลากาเซต ตักมาโอบาเมยังครับย้อน ชาก้า เปิด พัก ได้ครับแล้วก็วิลเลียนย้อนมา เบริน วิลเลียนตวัดเข้าในก็ติดเซลเลกิลลอนแล้วครับ หอยเบียร์ครับ ให้กับเซเว่นเบิร์กไว โรเซลโซ แฮร์รี่เคน กลับมาที่ซิโก้ฉลับกราเบียล โอ้แล้วเป็นบอลของอาร์เซนอลเลยครับเบริน เกมยังอึดอัดทั้งคู่ครับ ลากาเซต บิโกซาก้า ซาก้าย้อนมา เคียนเทนี่ เทียนี่ จ่ายข้างในครับลากาเซตตวัดต่อให้โอบาเมยังเก็บแล้วก็ไม่มีช่องครับโอ้โหช้าไปนิดนึงครับโอบาเมยังแล้วก็โอ้สุดท้ายเลือกยิงแต่แม่เบามากครับแล้วก็ไปตรงตัวฮิโกโยริส ได้ลุยต่อครับอาร์เซนอล เซบายอส ดานิเซบายอสโอ้โหหลอกได้แล้วก็จ่ายตรงนี้ติดไดเออร์ครับซิโซโก้ เลือกโซมินครับ กลับมาที่เซสออริเย่ซิโซโก้ ก็เล่นด้วยความระมัดระวังทั้งคู่แล้วครับ เกมที่แล้วเนี่ยสเปอร์ก็ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเชลซีครับแล้วก็บุกไป ยันเสมอได้ แต่ว่าวันนี้เจออาร์เซนอลนะครับแล้วก็เป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเป็นเกม นอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับ ซึ่งทั้งคู่นี่อยู่ทางตอนเหนือของลอนดอนนะครับ ชาก้าครับ วางยาวให้เคียนทินี่ ชาก้าครับลากาเซต ซาก้าออกซ้ายครับเคียนทินี่เทนี่เปิดฉลับอาริเย่แล้วเก็บได้ลากาเซตย้อนมาแถว2ชาก้าไม่ผ่านทางด้านฮอยเบียร์ครับแล้วสเปอร์สวนเลยครับโรเซลโซ โอ้แต่ว่าสวนเร็วไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าหลังของอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้ขึ้นสูงด้วยซิโซโก้ ตักมาขวาเซโอริเย่เก็บได้โอริเย่ จ่ายย้อนคืนครับซิโซโก้ แต่แล้วดีดให้แฮร์รี่เคนโอ้แต่แรงครับ แล้วบอลก็ลึกไปถึงแบนเลโน่ เลโน่ออกบอลมาครับโอบาเมยังย้อนลากาเซต โอบาเมยัง ซาก้ากลับไปที่โอบาเมยัง ซาก้าสายขอแล้วเทียนี่ย้อนครับซาก้า ซาก้า เลือกอย่างไรครับบุยโกซาก้า ดีดออกขวาครับวิลเลียน โอบาเมยัง กลับมาที่ซาก้า ลากาเซตจ่ายติดอเดเวเรลครับลากาเซตย้อนคืนเซบายอส วิลเลียน เบิร์นมาติดยังได้อยู่โอบาเมยังให้เซบายอสนะครับวิลเลียน กลับมาที่กานิชาก้า เซบายอส เซบายอสจ่ายทะลุช่องมาลากาเซตโอ้โห 1-0 เลยครับเลือกยิงเสาแรกครับลากาเซตแล้วก็ไม่มีธงยกล้ำหน้านะครับครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับโอ้โห ช่องเปิดปุ๊บจ่ายปั๊บเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ เซบายอส ช่องตรงนั้นโอ้โหช่องเบอร์เลอร์เลยครับโอ้โหแล้ว จ่ายให้กับลากาเซตไม่ต้องแต่งครับซัดด้วยสายเต็มๆครับ 1-0 ครับ เอาละครับอาร์เซนอลขึ้นนำครับ โอ้โหเซ็งเลยครับมูรินโญ่ มาโดนช่วง จะจบครึ่งแรกครับโอ้โห ครั้งล่าสุดที่ อาร์เซนอลบุกมาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่นนี่ โอ้โหต้องย้อนกลับไปวันที่ 16 มีนาคมปี 2014 เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่สเปอร์ใช้ชื่อสนามเป็นไวท์ฮาร์ทเลนอยู่เลยนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ อาร์เซนอลครับบุกมานำท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ1-0ครับประตูขึ้นนำจากอเล็กซองลากาเซตนาทีที่ 45 ครับ ขึ้นมานาทีที่ 44 นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่ออีก 45 นาทีในครึ่งหลังครับ ช่วงนี้เราดูไฮไลท์กันก่อน เซเบยอสครับแทงให้กับลากาเซตครับ ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ ดูกันต่อครับ อีก 45 นาทีครับ เราบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลได้เปรียบแล้วครับ นำอยู่ 1-0 ดูว่าครึ่งหลังเนี่ย ทางด้านมูรินโญ่เองจะแก้เกมอย่างไรครับ แล้วสถิติการเจออาร์เซนอลเนี่ย ผลงานดีนะครับมูรินโญ่ ชาก้าครับให้วิโกซาก้า กลับมาที่กานิชาก้าอีกครั้งหนึ่งลากาซัต ให้กับโอบาเมยอง โอบาเมยองครับหาขึ้นมาโอบาเมยองแล้วเลือกที่วิลเลียนกลับมาที่โอบาเมยอง วิลเลียนเปิดเมื่อฉลับแล้วบอลออกข้างครับลูกทุ่มของ อาร์เซนอล เอ็กเตอร์เบรินครับทุ่ม ล็อกโฮลดิ้งครับ ให้วิลเลียน ไปที่เซบายอสดีด ตักมาโอบาเมยองย้อนมาวิลเลียน ตวัดให้โอบาเมยองแต่ลึกไปถึงโยริสแล้วครับ เปิดออกมาก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับโยริสบอลของอาร์เซนอลต่อครับวิลเลียน ให้ลากาเซต เซบายอส วิลเลียน ไปไม่ได้ครับติดไดเออร์ เลกิลอนครับเคนตวัดออกซ้ายครับเบิร์กไว ย้อนมาครับ เลกิลอนเปิดตรงนี้ก็ติดเซบายอสวิลเลียน โอบาเมยังย้อนมาครับเซบายอส ชาก้า ไหลให้โอบาเมยังซ้ายนี่ขอแล้วแต่ไม่ได้ให้ข้างในครับลากาเซต ย้อนมาเซบายอส ออกขวาครับเบียริน แล้วเปิดมาได้โค้งโอ้โหโดนโอบาเมยังโอ้โหก็ไป 2-0 โอ้คุกขึ้นของเสาแรกนะครับ นี่ถ้าเข้ากรอบนี่ น่าจะเป็นประตูเพราะว่าโยริสนี่ไม่พุ่งแล้วนะครับโอ้ ยังแค่ 1-0 ครับอาร์เซนอล ไปมารูปเกมนี่กลายเป็นว่า อาร์เซนอลดูดีกว่าแล้วครับตอนนี้แล้วอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ แกเรตเบลครับ ลงสนามครับลงมาแทนทางด้านสตีเฟนเบิร์กไว ซาก้าครับให้รับโฮดิ้ง เซบายอส ลากาเซตย้อนกลับมาครับกานิชาก้า ซาก้าย้อนมาครับกานิชาก้าเลือกที่ลากาเซต ลากาเซตพาขึ้นมาครับลากาเซตลากาเซตเล็งแล้ว อย่างไรครับลากาเซตลากาเซตย้อนมาที่โอบาเมยัง ทางขวา วิลเลียนเปิดลูกนี้ยูริสทุบออกมาครับ และเป็นบอลของทางซัปเปอร์ซงมิน ย้อนกลับมาครับไดเออร์ ซิโซโก้ครับ จ่ายเข้าในเฮริเคน เคนย้อนกลับมาที่ฮอยเบียก ฮอยเบียกเปิดบอลยาวครับทางขวาทันหรือเปล่าครับซงมินทันด้วยโอ้โหมันแรงครับแม่เล่นไม่ได้ แม่ตอนแรกเหมือนจะทันครับโอ้โหสุดท้ายก็ ไม่ได้ครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล เคนเทียนี่ครับย้อนกลับมากาเบรียล ลากาเซตครับ ลากาเซต เปิดออกซ้ายครับเทียนี่ ซาก้า ลากาเซต โอบาเมยัง พามาเองโอบาเมยังแล้วโอ้โหฉีกออกมาทางขวาครับโอบาเมยัง ย้อนกลับมาครับเบริน เปิดติดแกเรตเบลออกข้างครับลูกทุ่มของอาร์เซนอล มีการเปลี่ยนตัวครับ โจวิลล็อกครับ ลงไปแทนทางด้านบิโอซาก้า กำลังเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายครับ อาร์เซนอลนำอยู่ 1-0 เซบายอสครับมาทางขวาวิลเลียนเปิดติดเบิร์ก แล้ว บอลมาที่ไดเออร์ครับ เลกิลอน เมื่อกี้นี่ดักได้นะครับเลกิลอนเนี่ย ไดเออร์ให้เลกิลอน ซิโอเลกิลอนจ่ายเข้าในครับฮอยเบียก โรเซลโซ ซิโซโก้ ปั่นออกขวาแล้วโซมินน้ำหนักใช้ได้เลยครับโซมิน ไม่มีช่องย้อนมาครับซิโซโก้ พยายามหาจังหวะจ่ายข้างหน้าไม่ได้ต้องย้อนมาที่โอริเย่ ซิโซโก้ แฮร์รี่เคน โลเซลโซที่ว่างโอ้โหโดนดักก่อน แล้วมาที่เทียนี่เลยครับ เหลือ15นาทีครับ ลากาเซต โอบาเมยัง ไหลให้ลากาเซต ลากาเซต ย้อนมาเซบายอสเปิดติดโซมินครับโลเซลโซ ต้องพยายามหาจังหวะ ทวงประตูตีเสมอคืนให้ได้ครับสเปอร์แล้วจังหวะสุดท้ายนี่ก็ยังขาดกันเกินนะครับ ชาก้า ลากาเซต ลากาเซต พาขึ้นมาครับลากาเซตลากาเซต จะเลือกใครครับโอ้โหข้างหน้าไม่ให้เลยครับ เซบายอสครับมาที่วิลเลียน เข้าในมาที่ลากาเซต ไปที่โอบาเมยังโอบาเมยังโดนดักจากอันเดอร์ไวเรลแล้วครับเซกิโรเรกิรอนครับตวัดให้โลเซลโซโซมิน ทางซ้ายโซมิน ย้อนกลับมาครับเอริกไดเออร์ โลเซลโซ ซิโซโก ออกขวาเบลย้อนกลับมาซิโซโก แล้วเปิดติดทีรันเทียนี่ครับ แล้วตั้งหลักใหม่เลยครับมาที่เรโน่รับโฮลดิ้ง เบรินครับ เซบายอส ให้เบริน โอ้ถ้าชนะได้นี่ก็ เป็นการ ชนะสเปอร์ในเกมเยือนนี่ในรอบ6ปีเลยนะครับ มาถึงตัวนี้ก็โอกาสสูงทีเดียวครับอาร์เซนอล ต้องดูว่าจะยันสกอร์อยู่หรือเปล่า
Substitution for Tottenham Hotspur
มีการเปลี่ยนตัวอีกคนแล้วครับ
coming off the pitch, number 17,
มุสซาซิโซโก้ครับ
Moussa Sissoko, to be replaced by
โดนเปลี่ยนออก แล้วส่งเดเลอารีลงไปแล้วครับ
number 20,
ครับ เรียกได้ว่าเดินเครื่องเต็มสูบแล้วครับของทางมูรินโญ่
Dele Alli.
โยริสเปิดมาครับโอริเย่ อันเดเวลครับเลือกเบลครับโลเซลโซ ย้อนกลับมาครับเซโอเรกิรอนโลเซลโซ เดเรอารีครับไปที่เซสโอริเย่ โอริเย่ ทางขวาครับโอริเย่ ย้อนกลับมาครับ เดเรอารี เดเรอารี กระชากขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ให้ครับเดเดอาลี จะเลือกใครครับอาลี อาลีย้อนกลับมาที่เซสโอริเย่นะครับแกเรเบล เบลจ่ายเข้าในให้กับโลเซลโซโอไปไม่ได้ครับติดทางด้านเซบายอนแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับโอ้โหครึ่งหลังทด2นาทีเท่านั้นครับแล้วก็เป็น3แต้มของ อาร์เซนอลครับโอ้โหบุกมาชนะท็อตแนมสเปอร์ได้1-0นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการชนะนอกบ้านเหนือสเปอร์ในรอบ6ปีนะครับต้องมาลุ้นกันครับ ค่ำคืนนี้ครับเกม นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับระหว่าง ท็อตแนมสเปอร์กับอาร์เซนอลครับมีไลฟ์สดนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับอ่ะ อันนี้ก็ลาทุกท่านไปเลยนะครับยังเหลืออีกหนึ่งคู่ที่จะ มา จำลองแมตช์กันนะครับก็คือเกม FIFA 21 เนี่ยลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับอ่ะ โอเคคู่นี้ จบเพียงเท่านี้ครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ